เวลา สิบสามนาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนสันติสุข ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ ซึ่งเป็นโรงเรียนพักนอนสำหรับนักเรียนบ้านไกล เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก มีนักเรียนทั้งจากบนพื้นที่สูงและพื้นราบ รวม สามร้อยสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ ลีซอ จีนฮ่อ และละวะ รวม หนึ่งร้อยหก คนโดยโรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร มีผลการดำเนินงานตามพระราชดำริอาทิ การพัฒนาการเรียนการสอน บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มด้วยวิธีหลากหลาย โดยผู้สอนคำนึงถึงด้านร่างกายและสติปัญญาของผู้เรียนให้มีความสนใจและความสามารถเน้นการเรียนด้วยการปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และเป็นคนดีของสังคม สำหรับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม มีเกรดเฉลี่ยรายวิชาในระดับสามขึ้นไปอาทิ วิชาวิทยาศาสตร์และวิชาภาษาไทย ที่มีการพัฒนาต่อยอดการเรียนรู้ให้สามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ ส่วนการเสริมสร้างทักษะทางด้านอาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้วิชาชีพแบบครบวงจร ที่มีการปฏิบัติจริงได้แก่ การเลี้ยงไก่ การปลูกพืชผักสวนครัว การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของแต่ละชนเผ่า กิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดี และการใช้ประโยชน์จากพืชสมุนไพร โดยฝึกให้นักเรียนทำน้ำยาอเนกประสงค์ด้วยมะนาว มะกรูด และมีสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักลักษณะและสรรพคุณของพืชในท้องถิ่น ซึ่งผลการดำเนินโครงการตามพระราชดำริทำให้นักเรียนได้เพิ่มพูนความรู้ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และนำความรู้จากทักษะที่ได้รับการถ่ายทอดไปใช้ในการประกอบอาชีพดูแลครอบครัว นอกจากนี้นักเรียนยังมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนในครั้งนี้ สร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อครูนักเรียน และประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ได้รับพระราชทาน โครงการตามพระราชดำริทำให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้รับความช่วยเหลือ มีความรู้มีอาชีพ และเป็นคนดีของสังคมและประเทศต่อไป และจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ ตำบลหายา อำเภอเมืองเชียงใหม่ ทอดพระเนตรการแสดงละครพื้นบ้านล้านนาเรื่องเจ้าหญิงแสนหวี ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ เป็นละครอิงประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวกล่าวถึงความรักและความขัดแย้งระหว่างสองรัฐที่เคยรักใคร่กลมเกลียวกัน เมื่อมีความขัดแย้งจึงลงเอยด้วยความโศกเศร้า ซึ่งโศกนาฏกรรมในครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจและปลุกจิตสำนึกของความรักชาติ หลังทอดพระเนตรการแสดงจบแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงดนตรีไทยร่วมกับวงดนตรีไทยของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ด้วย <laughs>